แตงโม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 ลูกโตโตรสหวานที่รับประทานถูกอกถูกใจ
Hello สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Alyssa Paplean กะมื้อนี้สิไปเก็บเห็ด แต่ว่าไม่ได้ไปเก็บในป่านะคะทุกคน ไปเก็บเห็ดดิน ไปเก็บเห็ดดินมาแกง คืออยากกินแกงเห็ดไหมคะ ช่วงนี้ฝนตกเนาะอยู่สวีเดนกำลังเกิดตะปุตะปิค่ะ ก็เลยสิไปเก็บ สิมาแกงเห็ดแต่เดี๋ยวพากันสิมากินถ้ากินแกงเห็ดน้ำปิกเด้อ กำลังสิขับรถไป ตอนนี้ประมาณทุ่มกว่าเลยล่ะ สิพ้อจักดอกบ่นอ ตอนนี้ก็อากาศเป็นครึมๆค่ะทุกคนเห็นบ่ข้างนอก ไม่เห็นเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะคะ อากาศครึมๆค่ะ ฝนเพิ่งตกเสร็จใหม่ๆนะคะ ฟ้ามืดก็ยังบ่โดน เห็นสนตะเวน ร้องต่อไม่ได้จ้ะแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะฟ้ามืดมากๆเลยฟ้ามืดฝนตกซุมื้อฝนตกหลายมื้อแล้วหัวก็ซื้อซาเพิ่งเฮ็ดงานแล้วนะคะ ทุกคนนะ ก็โปรดให้อภัยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ฟ้ามืดขนาดไหนกำลังขับรถไปเก็บเห็ดนะคะ ทุกคนเก็บเห็ดเวลานี้นะคะ ได้มาแล้วทุกคน ก็ไปเก็บมาแล้วค่ะทุกคน เห็ดดินแหมมันก็สิคล้ายๆพวกเห็ดกอเห็ดอีหยังบ้านเฮาอะเนาะไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนถ้าอีสานจะรู้ดี แต่ว่าอยู่สวีเดนฝรั่งเขาไม่กินนะคะฝรั่งเขาก็เขาสิบ่กินเห็ดอันนี้เขาเขาย่านมันเป็นผีเบื่อเห็ดผีเบื่อจังซี้มีแต่คนไทยล่ะค่ะกิน แต่ว่าปิกมักนะมันคือเห็ดดินบ้านเฮาแหมมักแกงใส่ผักอีตู่หอมๆแล้วก็ ซดน้ำร้อนๆหรือว่าก็เอามานึ่งตำแจ่วบักพริกใส่กระเทียมใส่หยังใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยผงชูรสเหยาะๆจั่งซี้ก็มากินข้าวเหนียวตุ้ยคุยแซ่บมาก เดี๋ยวไปสิไปล้างนะคะ แล้วก็สิมาแกงสู่ทุกคนกินนะจ๊ะ มาค่ะพี่น้องปองปาย แกงแล้วแล้วค่ะแกงเห็ด ชัดบ่โอ้แสงบ่ค่อยดีปิกก็เลยใช้ฟิลเตอร์ที่มันสว่างขึ้นนิดนึงนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้ว กินข้าวเย็นตอนสามทุ่มซึ่งมันไม่ควรเลยนะคะ มันบ่ควรเลย ข้าวเหนียวพร้อมเด้พี่น้อง ตานายบ่ที่เรา ฮ้อนๆกินกับแกงเห็ดฮ้อนๆพี่น้อง บ่เห็นเนาะบ่เห็นตั้งกล้องบ่นี่โต๊ะกินข้าวบ้านปิกมันเป็นคล้ายๆบาร์แหมมันสูง มันก็เลยบ่สะดวก จ้ำแจ่วมา อืมเห็นบ่ อืมค่ะ หอมไทยจู ครับ เห็นปะ อืม ค่ะสมกับอยากอยู่พี่น้อง เจียว เจียวปลาแดก กินแบบเล่าๆ อืม ทำเป็นบ้านเฮา ใส่ใบส้มอบแอบนะพี่น้องเนาะ ก็ ขึ้นค่ะ คัก เลิศ ขอจิตมือก็ยังอยู่บ้านค่ะเลย นั่นนะเฮ็ดเออ อันนี้เฮ็ดเพิงเพิงหวานนะทุกคนดอกตุ่มๆมันนะ อืม ก็หยำปั๊บปั๊บ หอม อร่อยมาก
Wow!
เขาก็เบิร์ดจิ๊บล่ะ ดอกใหญ่ไป ชอบ กินข้าวอิ่มแล้วล่ะค่ะทุกคนตัดบทไปเลยเนาะปีกยานทุกคนเบื่อแบบว่านั่งกินโดนโดยบ่มีอิริยาบถอีหยังที่เปลี่ยนแปลงไปนะ ตอนนี้ก็จะมาล้างปากด้วยแตงโมนะจ๊ะ แตงโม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 ลูกโตโตรสหวานที่รับประทานถูกอกถูกใจ แตงโมจินตลามาใหม่แตงโมจินตลามาใหม่ปกดูเนื้อในสีแดงใจวาย ใช่ ทำไม บ้านเขาเนาะผู้เฒ่ากินโมโม่กับเขา รู้สึกผิดมาก รู้สึกผิดที่กินข้าวแลงแบบขนาดนี้อะ เสียวฟัน ฉ่ำสำหรับมื้อนี้ เออ ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะทุกคนเนาะกับพอหอมปากหอมคอพอให้หายคิดถึงกันเนาะมาวับวับแบบแบบก็ยังดีก็บ่มาเลยเนาะค่ะทุกคนเนาะไผมากก็กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะปิ๊งปิ๊งใครชอบก็กดใครชอบก็กดนะคะทุกคนกับช่องนี้นะคะจะหาสาระไม่ค่อยได้นะคะกับเขามาเบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินเนาะอันใดที่เว้าผิดเว้าถูกอิริยาบถใดที่แสดงออกไปโดยที่บ่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยทุกคนเนาะ กะอยู่เป็นแรงอกแรงใจกันและกันไม่ต้องรักมาก รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บาย
Deep in the shadows, I know it's hard.